ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ
Welcome to my crew Juru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายๆคนก็กำลังเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ patch สองจุดสอง เพื่อนๆ หลายคนก็คงจะเล่นตัวของ Galio กันแล้วใช่ไหมครับ มีความโกงหรือว่าทุกคนเนี่ยรู้สึกยังไงกับตัวแชมเปี้ยนตัวนี้บ้าง ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ครับผมถือว่าเป็นเรื่องและเป็นข่าวที่ผมภูมิใจและรู้สึกดีใจและสะใจที่สุดเท่าที่ผมเคยอ่านข่าวมาเลยนะครับนั่นก็คือตอนนี้นะครับทาง Riot ได้ทำการจัดการหรือว่ามีการ take action เกี่ยวกับเรื่องของมีคนนะครับผมทำการ trade win หรือว่าผลัดกันโยนเกมเกิดขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่เป็นประเด็นหลายครั้งต่อหลายครั้ง นอกจากตัวผมเองแล้วนะครับยังมีสตรีมเมอร์รวมถึงมีผู้เล่นหลาย ๆ คนเนี่ยที่เจอการกระทำแบบนี้นะครับส่วนใครนะครับผมที่ยังตามไม่ทันนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังย่อๆแล้วกันนะครับนั่นก็คือในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับได้มีการไต่ rank กันตามปกติใช่ไหมครับแต่ว่ามีคนบางกลุ่มนะครับผมที่ไม่ได้ไต่ rank ตามปกติครับเพราะว่าพวกเขานะครับผมได้ทำการโกงเกิดขึ้นครับวิธีการโกงของพวกเขานะครับนั่นก็คือการที่จ้างนะครับหรือว่าสร้าง ไอ ดี ปลอมอีกหนึ่ง ไอ ดี ให้ไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมแล้วทำการโยนเพื่อที่จะให้ตัวหลักเนี่ยทำการชนะและไต่ขึ้นเป็นอันดับต้นๆของเซิร์ฟเวอร์ได้ครับสำหรับใครที่งงหรือว่าอยากจะเจาะลึกรายละเอียดมากกว่านี้นะครับผมก็สามารถไปดูที่คลิปวิดีโอตัวนี้ได้เลยนะครับผมทำไว้แล้วนะ กดที่ขวามือบนของทุกท่านได้เลยนะครับซึ่งหลังจากมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับผมก็มีผู้เล่นหลายๆคนนะฮะก็จะเจอเรื่องราวแบบนี้ โดยเฉพาะผู้เล่นสูงๆและเหล่าสตรีมเมอร์ต่างๆหลายๆคนที่มีฝีมือในการเล่นระดับ Challenger เนี่ยก็เจอการไต่ rank แบบนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นคุณ HAK นะครับผู้เล่นสัญชาติเกาหลีเคยเป็น pro player ของ อาร์ วี ในทีมไทยมาก่อนด้วยนะครับและปัจจุบันนี้นะครับผมก็ไปเน้นเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift แทนนะครับซึ่งคุณ HAK นะครับผมก็ได้ทำคลิปเล่นรวมถึงมีการสอนเทคนิคต่างๆ มากมายตามช่อง YouTube เต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่ามีคลิปวิดีโอหนึ่งหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับผมที่ HAK นะครับได้ไปทำการเจอมานะครับผมชัดเจนเลย ซึ่งชื่อคลิปวิดีโอเนี่ยก็เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเกาหลีเต็มไปหมดเลยนะครับก็มีง่ายสั้นๆว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะเป็นการแนะนำแล้วก็ให้ดูเกี่ยวกับตัวละครที่ใช้ abusing นะครับหรือว่าการเหยียดหยามใน rank โดยวิธีการที่เขาใช้นะครับก็ตามในวิดีโอเลยคือเขาจะทำทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการยืนอยู่ที่บ้านเฉยๆนะครับหรือว่าจะเดินไปแจกตามเลนต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้ rank เนี่ยชนะไวมากที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นจังหวะพอดีพอดีนะครับที่ HAK ได้อยู่ในทีมพอดี และอย่างที่บอกครับผมว่า HAK นั้นก็เป็นผู้เล่นที่มากประสบการณ์แล้วก็มีฝีมือรวมถึงมีชื่อเสียงด้วย ดังนั้นนะครับนี่ก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับผมที่เป็นการยืนยันว่าวิธีการที่พวกคนโกงใช้เนี่ยเป็นวิธีการแบบนี้และเกิดขึ้นจริงนะครับซึ่งณจุดนี้นะครับผมใน Twitter คุณเบนฟอร์เบตนะครับก็มีคนทวีตไปถามหาว่าตอนนี้นะครับผม HAK เนี่ยก็ยังโดนเลย จะมีการแก้ไขอะไรอย่างนี้ไหมนะครับผมซึ่งคุณเบนโฟเบตก็ได้รับทราบถึงวิดีโอแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนในไทยเองนะครับผมเองก็ได้ทำคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ส่งไปให้ทาง Riot ในประเทศไทยแล้วเรียบร้อยในช่วงแรกๆนะครับผมซึ่งขอบอกเลยนะครับผมว่าเป็นวิธีการที่ต่ำช้ามากๆเลยครับ แต่ว่า Riot ครับในเมื่อถ้าเกิดว่ามีคนที่สนใจขนาดนี้ และมีการรวบรวมหลักฐานเรียบร้อย สุดท้ายครับในปัจจุบันนี้ทาง Riot ได้ทำการ take action แล้วเรียบร้อยนะครับนั่นคือส่งให้คนจำพวกนี้นะครับผมได้รับสิ่งที่เขาก่อกัน โดยผมจะอ่าน patch ตามนี้เลยครับ ตอนนี้ทาง Riot นะครับได้ลงโทษผู้เล่นที่ผลัดกันโยนเกมนะครับหรือว่าเรียกว่า win trading และจงใจเปลี่ยนผลลัพธ์ของแมตช์นะครับผมหรือว่า match fixing ในเกม League of Legends Wild Rift โดยเริ่มต้นการแบนผู้เล่นที่เราตรวจพบว่าตอนนี้กำลังทำผิดอยู่นะครับ โดยรางวัลทั้งหมดที่ได้จาก rank ซีซั่นหนึ่งจะถูกลบจากบัญชีของผู้เล่นเหล่านี้ และบัญชีจะถูกรีเซ็ตกลับไปที่ rank Iron โฟร์ครับ เราให้นิยามการผลัดการโยนเกมว่าเป็นวิธีการผู้เล่นที่พยายามควบคุมคิวการจับเข้าคู่การแข่งขัน เพื่อให้อยู่คนละทีมกัน เพื่อกำหนดผลลัพธ์ของแมตช์นะครับผมว่าจะให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแพ้หรือชนะ โดยเหตุการณ์นี้มักจะเกิดขึ้นตามกระดานจัดอันดับ rank สูงๆของ League of Legends Wild Rift นะครับผมในช่วงที่ผ่านมา และมีจำนวนผู้เล่นในระดับนั้นน้อยกว่าและ rank สูงๆเป็นที่ต้องการที่มากกว่าครับ การผลัดกันโยนเกมนะครับถือว่าเป็นความผิดที่สามารถแบนได้เลย การทำแบบนี้ไม่เพียงแต่จะสร้างความลำบากให้กับผู้เล่นในเกมดังกล่าวเท่านั้นฮะยังส่งผลต่อความซื่อสัตย์ของระบบกระดานจัดอันดับในเกมด้วยนะครับดังนั้นวิธีการลงโทษบัญชีที่มีความผิดจะมีวิธีการดังนี้นะครับ หนึ่ง. บัญชีผู้ที่ทำผิดนะครับผลัดกันโยนเกมมากที่สุดจะถูกแบนอย่างถาวร สอง. บัญชีอื่นที่ตรวจพบหลักฐานการผลัดโยนเกมจะถูกแบน เจ็ด วัน และรางวัลซีซั่นหนึ่งทั้งหมดจะถูกลบออกจากบัญชี และจะถูกรีเซ็ตกลับไปที่ rank Iron โฟร์อีกด้วยนะครับ โดยหากบัญชีรายชื่อนี้ยังทำความผิดซ้ำอีกก็จะถูกแบนถาวรนั่นเองครับทาง Riot นะครับผมทราบว่าการผลัดกันโยนเกมเนี่ยมีปัญหาคล้ายกับการโกงในรูปแบบอื่น ซึ่งมีวิธีการพัฒนาวิธีการอย่างต่อเนื่อง และทาง Riot เองจะไม่สามารถตามจับทุกคนได้ทันในการแบนระลอกครั้งเดียว โดยทาง Riot นะครับต้องการที่จะลดโอกาสที่ผู้เล่นที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่นะครับจะโดนลูกหลงไปให้จำนวนน้อยที่สุดนะฮะดังนั้นนะครับผมรอบนี้จึงทำการเลือกเกมที่เข้าข่ายอย่างระมัดระวัง โดยวงเล็บว่าดังนั้นต้องเคยพบเกมที่ค่อนข้างจะแย่หน่อยนะครับรวมถึงพบกับพฤติกรรมแปลกๆจากผู้เล่นอื่นในทีมคุณที่ไม่ได้รับการสนับสนุนนะครับแต่ว่าอันนี้ก็สามารถส่ง report ไปให้กับทาง Riot ได้โดยตรงนะการซื่อสัตย์ในการแข่งขันครับถือว่าเป็นเป้าหมายอย่างหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วสำหรับปี สองห้าหกสี่ สำหรับทีมงาน Riot และวิธีการผลัดกันโยนเกมก็เป็นเพียงแค่หนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ และทาง Riot สัญญานะครับผมว่าจะทำให้ผู้เล่นหลาย ๆ คนนะครับผมเล่นเกมนี้อย่างมีความสุข และได้รับเสถียรภาพรวมถึงความซื่อสัตย์ที่แท้จริงจากการเล่นเกม League of Legends Wild Rift อย่างแน่นอนครับ ลงชื่อเบนฟอร์เบตหัวหน้าฝ่ายการสื่อสาร ก็ถือว่าตามนี้เลยนะครับผมผู้เล่นที่ทำผิดนะฮะโดนไปแล้วนะครับและในปัจจุบันนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราไปดูในตาราง leaderboard นะครับก็จะเห็นว่ามีรายชื่อมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเรียบร้อยนะครับก็ จะเป็น Challenger ที่คาดว่าสกอร์หรือว่า stat ต่างๆเนี่ยไม่เวอร์มากจนเกินไปนะครับผมอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจนะครับรวมถึงยังพอรับได้นะครับแต่ก็ยังมีพิรุษนะครับผมในหลายๆคนอันนี้ก็ให้ทาง Riot เนี่ยทำการจัดการไปนะครับโดยอย่างที่บอกครับว่า ไอ ดี ไหนนะครับผมที่มีการใช้งานการโกงแบบนี้นะครับก็จะโดนแบนไปนะฮะส่วนถ้าเกิดว่า ไอ ดี ไหนที่ไม่ได้มีการโกงเยอะมากแบบนี้ก็จะโดนแบนไปเจ็ดวันเท่านั้นรวมถึงของต่างๆในซีซั่นหนึ่งก็จะถูกลบทิ้งใหม่ทั้งหมดนะครับและที่เจ็บแสบที่สุดก็คือจะโดน re-rank นะครับให้เหลือเพียงแค่ Iron สี่เท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าเหมือนเป็นการเสียบหัวประจานนะครับแต่ก็อย่างที่ว่าแหละครับผมว่าใครทำดีก็ต้องได้ดีใครทำชั่วทำเลวทำต่ำช้าทำตมก็ต้องได้รับผลนั้นนะครับผมก็ขออนุญาตสมน้ำหน้าไปหนึ่งดอกนะครับผู้เล่นอย่างเรานะครับผมก็จดจำไว้นะครับผมว่ายังไงซะการเล่นแบบซื่อสัตย์แล้วก็การเล่นตามกติกาในเกมถือว่าเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วครับเพื่อสังคมเกมที่ดีกว่าสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะครับผมก็อย่าลืมปฏิบัติตามกฎและใช้ฝีมือในการเล่นยังไงซะสุดท้ายแล้วนะครับผมฝีมือของเราก็เป็นอะไรที่น่าภูมิใจสุดสำหรับเราครับดังนั้นอย่าโกงอย่าแฮกแล้วก็มีน้ำใจในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift แล้วก็เล่นเกมให้สนุกกันนะครับและแน่นอนครับท่านเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ก่อนจากกันนะครับขออนุญาตฝากสปอนเซอร์สักนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นสปอนเซอร์ใหม่นะครับผมที่มาดูแลช่อง Jinzwaru ต่อจากนี้ไปนะจ๊ะถ้าใครสนใจนะครับผมจะเติมเกม League of Legends Wild Rift รวมถึงเกมอื่นๆนะครับผมก็สามารถไปเติมได้ที่ arcshop dot in dot th นะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับมีบริการหลายเกมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกม League of Legends Wild Rift Roblox นะครับ Garena นั่นนู่นนี่ Valorant อะไรอย่างงี้เต็มไปหมดเลยนะครับก็อย่าลืมไปเติมกันด้วยนะครับมั่นใจเติมได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ Arcshop ครับ
ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างไว้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะฮะเมื่อเวลาคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเราจะได้ดูพร้อมกันนะที่สำคัญที่สุดครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับและตอนนี้นะครับผมช่อง Jinzwaru นะครับมีระบบสมาชิก Membership แล้วเรียบร้อยนะครับผมสามารถไปกดสมัครรับสิทธิพิเศษด้านล่างข้างๆปุ่ม Subscribe ได้เลยถ้าเกิดเพื่อนนะครับผมอยากรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift นะครับหรือว่าเกี่ยวกับตัวผมเนี่ยก็สามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru นะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะหรือเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเข้าร่วมกลุ่มนะครับผมค้นหาเพื่อนเล่นเกมต่างๆสอบถามปัญหาหรือว่าหาแนวทางในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift นะครับก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูนะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลยหรือว่าจะเข้าไปด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะครับอย่าลืมตอบคำถามด้วยนะถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมต้องการหาเพื่อนเล่นเกมมีพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นนะครับผมชวนเพื่อนเล่นเกมต่างๆหรือว่าจะเป็นการฝึกวาดรูปหรือว่าเป็นการสอนการบ้านกันนะครับก็สามารถเข้าร่วม Discord ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคเรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า